สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ YouTube Channel ของเจวรปัฐข่าวสารแน่นเอียดเลยแหละครับเริ่มต้นที่ฟุตบอลในศึก Shopee Cup หรือว่าสโมสรชิงแชมป์อาเซียนเกมที่4ครับของกลุ่ม B หลังจากเราดูฟอร์มของ BG ปทุมฮือจับนะครับถึงแม้จะชนะขาดในช่วงท้ายและก็ได้ลุ้นในการเข้าสู่รอบต่อไปในเกมนัดหน้าแต่ก็แสดงให้เห็นถึงศึกศักดิ์ศรีของอาเซียนไม่ว่าจะเป็นทีมชาติหรือว่าสโมสรท้ายที่สุดแล้วทีมชาติไทยไม่ได้ห่างจากพวกเขามากมายและยิ่งมีตัวต่างชาติมาเป็นตัวแปรด้วยแล้วเนี่ยแต่ละเกมมันก็พลิกไปพลิกมาตอนแรกก็คิดว่าดูบุรีรัมย์แล้วจะหายห่วงนะครับในการบุกไปเยือน Lion City Sailor ที่สถานการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยมีเพียงแค่3แต้มจาก3นัดหลังจาก2เกมแรกเนี่ยเขาแพ้รวดนะครับแล้วกลับมาชนะในแมตช์ที่แล้วขณะที่บุรีรัมย์เนี่ยเป็นรองจ่าฝูงก็ตามไล่บี้กงอันฮานอยทีมจากเวียดนามของมาโนโพกิ้งซึ่งก่อนเกมเนี่ยถ้าเกิดว่ากงอันดันพลาดท่าให้กับกัวลาลัมเปอร์และบุรีรัมย์เอาชนะเซเลอร์ได้เนี่ยจะแซงกลับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแล้วมีโอกาสจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มด้วยเลยเป็นเกมแห่งจุดเปลี่ยนนะครับที่แลกกันสนุกขณะที่ฝั่งของเจ้าบ้าน Lion City Sailor เองก็ต้องการ3คะแนนในแมตช์นี้เพื่อโอกาสในการพลิกเข้ารอบเป็นอันดับ2ของกลุ่มเป็นอย่างน้อยซึ่งฟอร์มของทั้งคู่เนี่ยอยู่ในช่วงที่ดีที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเซเลอร์ก็เพิ่งจะถล่มอาเบเร็กซ์นิงาตะแชมป์เก่าลีกสิงคโปร์ในซีซั่นที่แล้วถึง 6-0 ขณะที่บุรีรัมย์2เกมหลังสุดเนี่ยยิงคู่แข่งไปถึง17ประตูทั้งเชียงราย 8-0 แล้วก็ขอนแก่นยูไนเต็ด 9-0 ซึ่งก่อนเกมเหมือนเดิมครับวิวาทะเด็ดของคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรก็ออกมาโพสต์เลยว่าเกมนี้พวกเขาต้องเอาชนะและเป้าหมายคือการเป็นแชมป์และเชื่อว่าการเป็นแชมป์จะทำให้คนทั้งอาเซียนมองไปที่ไทยลีกมากขึ้นและทำให้มูลค่าของไทยลีกสูงขึ้นแต่เล่นไปเล่นมาเนี่ยด้วยสถานการณ์ของผู้เล่นเท่ากัน 11-11 เนี่ยก็ไม่ได้ง่ายนะครับบุรีรัมย์ดูดีกว่าในสถานการณ์ครอบครองบอลซึ่งเซเลอร์เนี่ยเลือกเป็นฝ่ายที่จะรับแล้วก็รอจังหวะในการโต้กลับด้วยดังนั้นพื้นที่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้เปิดให้บุรีรัมย์ได้เจาะง่ายๆแล้วการจะบอมใส่คู่ต่อสู้พอไม่มีมาตินโบอาเคียลูกเปิดจากด้านข้างเนี่ยไม่สามารถกดดันคู่ต่อสู้ในกรอบเขตโทษได้เลยเพราะลำพังบิโซลี่เนี่ยจะไปกระโดดชนก็ไม่ไหวนะครับเพราะอย่างในศึก ACL เนี่ยก็เห็นชัดเจนนะครับว่าลูกกลางอากาศของบิโซลี่เนี่ยประสิทธิภาพไม่เหมือนในไทยลีกขณะเดียวกันในสโมสรชิงแชมป์อาเซียนอย่าง Shopee Cup เนี่ยตัวต่างชาติของ Lion City Sailor ก็ไม่ธรรมดานะครับดีกรีอดีตกองหลังทีมชาติออสเตรเลียกองหลังทีมชาติโครเอเชียผมดูจากการจ่ายบอลและก็การเข้าบอลเนี่ยไม่ธรรมดาแต่ก็ใช่ว่าปราสาทสายฟ้าจะไม่มีโอกาสเพราะการเซตบอลเนี่ยก็มีความหลากหลายอยู่นะครับทั้งการสลับพื้นที่การเล่นของคิสปิมและก็ธีราทรที่ไม่รวมถึงการขึ้นเกมด้านข้างทั้งสองฝั่งซึ่งปราสาทสายฟ้าเนี่ยก็จับจังหวะฟุตบอลได้เกือบจะหมดแล้วนะครับเนื่องจากว่าตั้งแต่ต้นเกมเป็นต้นมาในช่วงครึ่งแรกเนี่ยพวกเขาก็ได้ครอบครองบอลซะส่วนใหญ่เลยทำให้เริ่มจะคุ้นชินกับน้ำหนักในการให้บอลจ่ายบอลหรือว่าการจับบอลและการกะจังหวะอาจจะมีพลาดบ้างแต่ก็ช่วยกันสอดซ้อนได้และก็มีจังหวะที่ถือว่ารอดตัวไปที่โดนสวนกลับมาแล้วแม็กซิมเลสแตงเนี่ยได้ปั่นไซด์โค้งด้วยซ้ายและบอลชนคานคือความอันตรายเนี่ยมันอยู่ที่สามประสานแดนบนเลยนะครับทั้งเลนาที กองหน้าหัวหอกจากเยอรมันแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยเป็นบรัดลัมเซล่านี่ก็เป็นอดีตเยาวชนทีมชาติเนเธอร์แลนด์ขณะที่เลสแตงเองเนี่ยก็เป็นอดีตเยาวชนของทีมชาติเบลเยียมรุ่นเดียวกับเอแดงอาซาไหนจะมีตัวมดงานนะครับที่วิ่งป่วนอยู่หลังแนวรับอย่างซองอูยองซึ่งโชว์ฟอร์มได้ดีมากซัดแฮตทริกใส่การท่าเรือมาแล้วในศึก ACL 2 นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มที่เซเลอร์เนี่ยจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มสำเร็จเอาจริงก็เกินคาดมากนะครับที่ผลงานของเซเลอร์เนี่ยไปสะดุดในช่วง2เกมแรกก็ทำให้เขาพลาดโอกาสในการลุ้นที่จะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของฟุตบอลรายการนี้ซึ่งมาตรฐานเนี่ยต่ำกว่าฟุตบอล ACL 2 ที่พวกเขาเข้ารอบและไปรอเจอกับเมืองทองในเกมตัดเชือก16ทีมสุดท้ายต่อไปแต่จะว่าไปเนี่ยช็อตที่หลายคนน่าจะดูแล้วก็คิดเหมือนผมนะครับว่าถ้าเคนเนดูก็ไม่โดนใบแดงไล่ออกจากสนามเนี่ยยังไงบุรีรัมย์ก็มีโอกาสนะครับที่ได้ผลการแข่งขันที่ดีกว่านี้นะในมุมมองผมคือเห็นแล้วแหละว่าอาจจะมีช่องที่จะเสียประตูให้กับเซเลอร์ได้แต่ว่าได้เป็นรองถึงขนาดที่จะต้องมาเล่นเกมรับตลอดเวลาและถ้าเกิดมีบอลอยู่กับตัวเนี่ยผมเชื่อว่าครึ่งหลังออสมาก็น่าจะแก้เกมแล้วก็หาวิธีการในการเจาะเข้าทำได้ถึงแม้จะขาดตัวต่างชาติที่เสริมมาใหม่แล้วก็ลงทะเบียนไม่ได้พร้อมกับตัวความหวังที่ถือว่าเป็นนักเตะไทยแต่ความสามารถเหมือนตัวต่างชาติอย่างสุพนัทเหมือนตาคือว่ามันเหลือ10คนเนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่าตัวเปลี่ยนของบุรีรัมย์เนี่ยผมดูตั้งแต่ตอนบรรยายเกมแล้วรู้เลยนะครับว่าถ้าชุดแรกเก็บเซเลอร์ไม่ลงเนี่ยโอกาสที่จะใช้สำรองลงมาพลิกเกมเนี่ยมันยากมากแต่พอไปเสียดูก็เนี่ยโอ้โหหลังจากนั้นน่ะคืองานวิบากกรรมเลยแหละครับต้องเล่นด้วยความละเอียดมีสมาธิมากขึ้นและก็ต้องโฟกัสที่เกมรับเป็นหลักก่อนเกมรุกไม่สนใจหรอกครับทิ้งขึ้นไปถ้าเกิดว่าบิโซลี่เก็บได้ก็เล่นเล่นไม่ได้ก็ต้องปล่อยฟุตบอลมันก็เลยขาดรูปแบบและวิธีการที่เตรียมกันมาคือการซ้อมตลอดในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยน่าเสียดายที่บุรีรัมย์ไม่ได้เล่นเกมรุกมากกว่านี้คือ45นาทีหลังเนี่ยชัดเจนเลยนะครับว่าอึดอัดใจพอสมควรเพราะว่าซ้อมเกมรุกมาแต่สุดท้ายต้องมาเล่นเกมรับแล้วก็รอจังหวะในการโต้กลับส่วนการฟาวของดูเกิลเนี่ยมันก็เป็นลูกประมาทนะครับคิดว่าจะเอาอยู่แล้วก็จังหวะตรงเนี้ยกะจะเอาลงแล้วก็พลิกไปเล่นต่อแต่บอลมันเด้งแล้วห่างตัวซึ่งหันมาอีกทีเนี่ยก็เจอแม็กซิมเลสแตงพอดีที่รอดักตัดคราวนี้จุดที่ต้องพิจารณาก็คือการยืนระหว่างดูก็กับตัวสุดท้ายที่มีแนวรับอยู่ใกล้ๆก็คือเคอร์ติสกู๊ดเนี่ยจากระยะทางของเคอร์ติสกู๊ดเนี่ยถ้าเกิดว่าเลสแตงตัดได้เนี่ยยังไงเคอร์ติสกู๊ดก็ไม่ทันแล้วก็ระยะที่เลสแตงได้บอลก่อนจะพุ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ยมันมีโอกาสสูงครับที่จะมีลุ้นในการยิงประตูก็เลยกลายเป็นการฟาวล์ที่เรียกว่า DOGSO ตามภาษาผู้ตัดสินแต่ภาษาที่เข้าใจง่ายก็คือกลายเป็นเจตนาขัดขวางโอกาสในการทำประตูของคู่ต่อสู้แบบชัดเจนพอ VAR ทักท้วงมาเนี่ยผู้ตัดสินไม่มีทางเลือกนะครับเพราะตอนแรกได้เห็นเป็นฟาวล์ปกติแต่สุดท้ายพอมันเข้าข่ายทุกอย่างก็ต้องยกเลิกใบเหลืองแล้วก็เป็นใบแดงก็เป็นบทเรียนนะครับของกองหลังที่แน่นอนเล่นบอลเท้าได้ดีมีความคล่องแต่มันก็มีพลาดกันบ้างซึ่งการเล่นในสนามหญ้าเทียมเนี่ยมันวัดเลยนะครับว่านักเตะคนไหนมี first touch ที่ดีและถามว่าดูก็ทำได้ดีในหลายจังหวะไหมหรือว่าเกมที่ผ่านมาก็ยอมรับนะครับว่าเป็นกองหลังที่เล่นกับสถานการณ์กดดันได้ดีมากแล้วก็เซตบอลได้เก่งด้วยแต่ว่าคนเรามันก็พลาดกันได้ยังดีนะครับที่ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยทางฝั่งของเซเลอร์เนี่ยเหมือนเขาจะเร่งไม่ขึ้นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ หมดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าตัวเปลี่ยนที่จะเอาลงมาเนี่ยก็เห็นอันตรายเพียงแค่ชวาอนัวที่เหลือไม่มีตัวแล้วสรุปเลยทั้ง2ทีมเนี่ยดีเพียงแค่11ตัวแรกแหละครับถ้าคนเท่ากันเนี่ยบุรีรัมย์ก็ไม่เป็นรองและเซเลอร์ก็เลือกจะเล่นเกมรับแล้วก็โต้กลับดังนั้นพอต้องกลับมาเล่นเกมรุกจะไปเร่งจริงๆเนี่ยความหลากหลายก็ไม่มีขนาดโยกเอาลัมเซล่าไปอยู่ทางเลสแตงนะครับเพื่อสร้างเกมทางฝั่งขวาเนี่ยก็ยังเอาชนะบุรีรัมย์ที่เหลือ10คนไม่ได้เพราะสุดท้ายเนี่ยฟุตบอลมันจบด้วยการโยนเข้าใส่ซึ่งส่วนใหญ่ลูกโยนเนี่ยจะเป็นลูกโยน in swing ก็คือเตะโค้งเข้าหาประตูที่ผมบอกเนี่ยว่า in swing out swing เนี่ยมันไม่ใช่คำศัพท์เท่ๆที่อยากจะพูดกันเล่นๆนะครับมันเป็นแท็กติกและวิธีการที่เขาเล่นตามสไตล์เพราะเขาคิดว่าการเปิดแบบนี้มันเหมาะกับปีกสไตล์ตัดในที่เขาเตรียมจะใช้ทั้งตัดเข้าในยิงประตูหรือแม้แต่การหักเข้าในแล้วก็เปิดโค้งเข้าหาประตูเพื่อกดดันเกมรับและผู้รักษาประตูในจังหวะการให้เสียงกันแต่ที่น่าชื่นชมเนี่ยผมมองว่าฉัตรชัยบุตรพรหมนี่แหละจัดการความกดดันตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับแม้ว่าทั้งเกมโอกาสเซฟจะไม่ได้เยอะแต่ไอช็อตที่มันจะ3ครั้งที่ซิตี้เซลเลอร์เนี่ยควรจะได้เนี่ยบอยไม่พลาดเลยครับบางคนจะบอกว่ามันก็ตรงตัวนะจังหวะลูกโขกของซองอูยองหรือว่าเบอรี่ไรซ์แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยประตูบางครั้งเนี่ยมันไม่ต้องพุ่งเซฟทุกจังหวะนะครับขอเพียงแค่มันอ่านเกมแล้วยืนตำแหน่งให้ถูกซึ่งฉัตรชัยก็เป็นประเภทแบบนั้นซึ่งแต่ละลูกในระยะประชิดแบบนี้นะครับมันจะเซฟจังหวะแรกไม่ได้ครับคือมันก็ต้องพยายามคิดถึงการปัดเอาชัวร์ไว้ก่อนแล้วค่อยตามมาเก็บในจังหวะ2แล้วเอาจริงเนี่ยผมก็งงนะครับว่าทำไมบอยถึงไม่ได้รางวัล Man of the Match ของเกมนี้โอเคจะให้เลสแตงก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าเซลเลอร์เนี่ยเขาก็คือเจ้าของ Shopee ก็คือเจ้าของสปอนเซอร์ใหญ่ของรายการนี้แต่ถ้าเกิดเราพูดกันถึงความสำคัญการเซฟของฉัตรชัยทำให้ทีมเนี่ยไม่เสียประตูแล้วแพ้ ในขณะที่เลสแตงเนี่ยมีบทบาทในเกมรุกมากที่สุดแต่สุดท้ายก็ไม่ได้สร้างความหวาดเสียวอะไรให้กับบุรีรัมย์ได้ขนาดนั้นในมุมมองผมนะเพราะว่าบุรีรัมย์เนี่ยต้องเล่นเกมรับอยู่แล้วจากการเหลือ10คนแต่ถ้าเกิดเหลือ11 11เท่ากันแล้วบอล 0-0 แล้วเลสแตงเนี่ยป่วนจนเกมรับของบุรีรัมย์มีผลเนี่ยอันเนี้ยให้กันได้ไม่ยากก็เลยไม่รู้ว่าเขาใช้หลักการในการพิจารณายังไงแต่ก็ช่างมันครับเพราะว่าไงทีมเขาโอกาสตกรอบสูงอยู่แล้วเอารางวัลนี้ไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ส่วนบุรีรัมย์ก็ต้องมุ่งมั่นนะครับในเกมนัดต่อไปเพราะว่าการเสมอในเกมนี้ก็ยังดีกว่าแพ้นะครับส่วนผลอีกคู่หนึ่งตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะเป็นใจให้บุรีรัมย์เนี่ยได้มองถึงการเป็นแชมป์กลุ่มได้เพราะว่ากงอันฮานอยเนี่ยทีแรกไปตามหลังกัวลาลัมเปอร์ซิตี้จากมาเลเซีย 1-2 แต่สุดท้ายเนี่ยกัวลาลัมเปอร์ไปเหลือ9คนก็ทำให้มาโน่เนี่ยสั่งดันเกมรุกแล้วก็แซงชนะ 3-2 แบบหืดจับส่วนคู่เนี่ยบอร์เนียวจากอินโดก็เฉือนชนะคาย่าจากฟิลิปปินส์ไป 2-1 ดังนั้นพอสรุปตารางคะแนนนะครับกลายเป็นกงอันที่จะลุ้นว่าจะเข้ารอบเป็นที่1ได้หรือเปล่ากลายเป็นมี12คะแนนตามคาดนะครับเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่ม B แน่นอนแล้วเกมสุดท้ายไม่มีผลแล้วนะครับแม่มาเหนือเมฆแบบนี้เรียกราคาได้อีกนะครับสมมุติว่าจะกลับท่าเรือมาจริงๆเนี่ยก็ถือว่าไปแก้อาถรรพ์การทำงานที่เวียดนามได้สำเร็จหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยไปทำโฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยผลงานไม่ดีนะครับอยู่ในกลุ่มสุ่มเสี่ยงตกชั้นก่อนที่จะยกเลิกสัญญากันมาแล้วก็มาทำทีมชาติไทยแต่พอกลับไปภาคนี้เนี่ยผมว่าด้วยฟอร์มโดยรวมก็โดดเด่นนะครับกับการทำงานของมาโน่แต่ในเชิงรายละเอียด เราอาจจะไม่ได้ติดตามมากมายแต่ในเกมที่เจอกับบุรีรัมย์ก็ติดตามมากนะครับที่เอาชนะได้ในเกมนัดแรกของรายการนี้และทำให้บุรีรัมย์เนี่ยเล่นเกมเยือนในศึกช้อปปี้คัพยังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้กกอันและก็บุกไปเสมอกับเซลเลอร์กลับมาเล่นในบ้านวันที่6กุมภาพันธ์บุรีรัมย์ก็ไฟบังคับครับเจอกับกัวลาลัมเปอร์ถ้าต้องการเข้ารอบด้วยการเป็นรองแชมป์กลุ่มก็ต้องตัดกับกัวลาลัมเปอร์ด้วยการเอาชนะให้ได้หรือถ้าเกิดบุรีรัมย์เสมอเนี่ยก็ต้องไปลุ้นให้บอร์เนียวไม่ชนะกงอันในเกมสุดท้ายซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหมอยู่ที่ว่ามาโน่เนี่ยจะ rotation ผู้เล่นไหมเพราะว่าเข้ารอบไปแล้วเป็นแชมป์กลุ่มด้วยไม่จำเป็นต้องส่งนักเตะตัวหลักลงสนามก็เป็นว่าบุรีรัมย์เนี่ยไปยืมจมูกคนอื่นหายใจไม่ได้ต้องชนะกัวลาลัมเปอร์ทุกอย่างจบซึ่งมันจะสนุกตรงนี้ครับว่า BG เนี่ยจะแข่งก่อนซึ่งถ้าเกิดว่า BG สามารถรักษาสถานการณ์ในการเป็นแชมป์กลุ่ม A ไว้ได้จนถึงนัดสุดท้ายเนี่ยนะครับเกมรอบรองชนะเลิศอาจจะมีโอกาสที่ไทยต้องชนกันเองเพราะตอนนี้บุรีรัมย์ก็ไม่สามารถเป็นแชมป์กลุ่มได้แล้วดีที่สุดคือการจบรองแชมป์กลุ่มเท่านั้นเลยยังไม่รู้ว่าจะออกหน้าไหนเหมือนกันจากนั้นก็อยากมาดูทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ U17 เมื่อวานมีการจับสลากแบ่งสายเรียบร้อยแล้วนะครับหลายคนคงทราบแล้วว่าเราอยู่ในโถ3ก่อนที่จะมีการจับสลากนะครับแล้วก็ต้องเจอคู่ต่อสู้ที่หนักในโถ1และก็โถ2สุดท้ายโถ1เราเจอกับเจ้าภาพซาอุดิอาระเบียแล้วก็โถ2เป็นอุซเบกิสถานส่วนโถ4เราได้วัดกับจีนก็เป็นงานยากพอสมควรนะครับเพราะว่าซาอุเองเนี่ยเจ้าภาพอย่างที่รู้กันเขาได้เปรียบแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยการเตรียมทีมต่อเนื่องเพื่อความหวังในการไปฟุตบอลเยาวชนโลกครั้งแรกในรอบ36ปีของพวกเขาเพราะไม่มีใครเชื่อนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยซาอุไม่เคยผ่านไปเล่นเลยฉะนั้นการเป็นเจ้าภาพพวกเขาคาดหวังตรงนี้อย่างครั้งที่แล้วที่เราเป็นเจ้าภาพ U17 เนี่ยซาอุก็เข้าถึงแค่รอบ8ทีมสุดท้ายเหมือนกับไทยเลยนะครับแต่วันนี้รุ่นของเด็กมันมีการเปลี่ยนแปลงโดยผลงานที่ผ่านมาเนี่ยอย่างรายการชิงแชมป์เอเชียตะวันตกหรือว่าวาฟคัพเมื่อปีก่อนเนี่ยพวกเขาจบด้วยการเป็นรองแชมป์จุดแข็งของซาอุดิอาระเบียก็คือเกมรุกครับยิงได้เกิน2เม็ดทุกนัดแต่จุดอ่อนก็คือเสียประตูทุกนัดเหมือนกันและการจบรองแชมป์นัดชิงเขาแพ้กับซีเรียในการดวลจุดโทษหลังเสมอ 2-2 แต่ก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เนี่ยอุ่นเครื่องกับทีมดังๆมากมายแล้วไปอุ่นกับทีมต่างทวีปด้วยส่วนใหญ่ก็แพ้ขาดลอยนะครับแพ้โมร็อกโก 0-4 แพ้เนเธอร์แลนด์ 2-5 เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาแต่ในแง่ของคุณภาพแมตช์ฟิตถือว่าเข้มข้นส่วนในมุมมองผมเนี่ยผมว่าไม่หนีจากไทยเพราะถ้ารุ่นนี้ซาอุเน้นเนี่ยเขาไปบอลเยาวชนโลกรอบสุดท้ายมาตั้งนานแล้วโอเคครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งที่เขาเน้นที่สุดแต่ไม่ได้หมายความว่าเราเตรียมทีมไม่ดีผมเลยมองว่าการได้เจอโถหนึ่งเป็นซาอุเนี่ยแม้จะมีเสียงกดดันจากกองเชียร์ของเจ้าถิ่นแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นและ top form ขึ้นมาเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่งานที่ยากเนี่ยน่าจะเป็นอุซเบกิสถานโถ2ซึ่งต้องยอมรับว่าในรุ่นนี้พัฒนาการของอุซเบดีมากๆนะครับเพราะอย่างครั้งก่อนในรุ่นนี้เขาก็เขี่ยซาอุดิอาระเบียตกรอบและก็ไปฟุตบอลเยาวชนโลกครั้งที่ผ่านมาและเท่าที่ดูข่าวทางฝั่งของอุซเบย์เนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าการจะไปบอลโลกเนี่ยเขาต้องพยายามพัฒนาเยาวชนรุ่นนี้ให้ก้าวขึ้นไประดับโลก 3-4 สมัยในฟุตบอลเยาวชนโลกแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นไปสู่ท็อปของเอเชียในชุดใหญ่เองหลังจากนั้นค่อยมองถึงการไปฟุตบอลโลกดังนั้นเกมแรกเราต้องเจอกับอุซเบกิสถานด้วยนะครับตามโปรแกรมในการประกบคู่แพ้ไม่ได้ครับจะเป็นการตัดสินเลยว่าเราดีพอไหมที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้ในฐานะที่1หรือที่2ของกลุ่มซึ่งก็ไม่รู้ว่าซาอุเป็นยังไงเกิดซาอุผลงานเจอกับจีนแล้วคู่ขี้สูสีแล้วเราไม่แพ้อุซเบย์ขึ้นมาก็อาจจะมองถึงการเป็นได้มากกว่าอันดับ2เอาจริงๆเนี่ยก็วัดเรื่องของความตื่นเต้นสภาพจิตใจล้วนๆเลยเหมือนกันนะครับกับเกมนัดเปิดสนามเขาที่ถามว่าอุซเบย์เนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของการจบสกอร์ที่พวกเขาเนี่ยมักจะเอาตัวรอดในสถานการณ์สำคัญแล้วชนะแบบหวุดหวิดแทบทุกนัดแต่ในจุดแข็งเนี่ยก็มีจุดอ่อนเยอะพอสมควรนั่นคือใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองแต่ข้อดีคือเกมรับเขาเหนียวนะครับเพราะว่าการที่เขายิงได้น้อยแต่เขาไม่เสียประตูสุดท้ายเขาก็ยังเป็นฝ่ายกำชัยชนะอยู่ดีโดยเฉพาะการเขี่ยทีมอย่างอิรักตกรอบได้อันนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาส่วนในบอลชิงแชมป์เอเชียกลางพวกเขาเป็นรองแชมป์ด้วยการเอาชนะ 1-0 ทั้ง2เกมในรอบแบ่งกลุ่มเหนือเติร์กเมนิสถานที่เราเจอมาในรอบคัดเลือกรวมถึงอิหร่านและก็ยังได้อุ่นเครื่องกับทีมชาติในเครือสหภาพโซเวียตซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการจบด้วยผลเสมอโดยที่สกอร์ไม่ได้ห่างกันมากสักเท่าไหร่แต่รูปร่างของนักบอลเมื่อเทียบกับเราเนี่ยโอ้โหก็ดูหนาแล้วก็สูงใหญ่ของเราเด็กชุดนี้ก็มีทั้งรูปร่างสูงใหญ่ในตำแหน่งเกมรับตัวรุกกองหน้าก็ถือว่ารูปร่างค่อนข้างดีแต่ตัวริมเส้นเนี่ยของเราจะเน้นความเร็วแต่รูปร่างก็จะเสียเปรียบก็หวังว่าเซอร์เจเด็ดมีลาภเนี่ยจะมองเห็นนะครับข้อผิดพลาดของคู่ต่อสู้ในการวิเคราะห์เกมก่อนแล้วค่อยมาวางแผนออกแบบการฝึกซ้อมและก็เอาจุดเด่นของเด็กที่เรามีเนี่ยเข้าไปใส่ซึ่งถามว่าเราเล่นกับนักเตะตัวใหญ่กว่าแล้วเป็นยังไงก็ไปดูตอนนัดชิงที่เราเจอกับออสเตรเลียก็ได้ถึงแม้สุดท้ายเราจบด้วยการเป็นรองแชมป์แต่เราสู้ได้สนุกสูสีแบบแลกกันไปมาในหลายจังหวะส่วนโถ4นะครับที่เราต้องเจออย่างจีนเนี่ยโอเควันนี้ฟุตบอลจีนอาจจะไม่ได้น่ากลัวเมื่อเทียบกับหลายปีก่อนแต่ว่าทีมชุดนี้ในรอบคัดเลือกพวกเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับนัดสุดท้ายเสมอกับเกาหลีใต้ได้ก็แสดงให้เห็นว่าจีนเองก็เป็นทีมที่มีหัวจิตหัวใจของการเป็นนักสู้เหมือนกันจนผ่านมาถึงรอบนี้ได้พอประเมินทั้งหมดแล้วเนี่ยผมมองว่ามันก็ยากนะครับแต่ถ้าเกิดไปมองชาติอื่นในอาเซียนด้วยกันที่ผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรืออินโดนีเซียเนี่ยอย่างเวียดนามสื่อของเขานี่พาดหัวเลยนะครับว่าเวียดนามอยู่ Group of Death หรือว่ากลุ่มแห่งความตายเพราะโดนจับไปอยู่กับญี่ปุ่นแล้วก็ออสเตรเลียส่วนอินโดบางคนบอกว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่ง่ายสุดนะครับแต่อัฟกานิสถานหลายคนอาจจะมองข้ามนี่คือแชมป์เอเชียกลาง U17 นะครับแล้วรอบชิงเนี่ยเขาก็เอาชนะอุซเบกิสถานคือบอลรุ่น U17 เนี่ยมันจะมีชาติจากตะวันออกกลางที่ผลงานดีแบบแปลกๆแล้วก็สลับกันไปมาอยู่ตลอดดังนั้นเราต้องทำการบ้านกับฟุตบอลเยาวชนให้เยอะเพราะว่าผลงานมันก็แกว่งกันไปมามันไม่เหมือนฟุตบอลรุ่นใหญ่ที่มันจะมีที่เดิมๆที่เราเห็นอยู่แล้วนะครับว่าคลาสฟุตบอลของทีมนี้จะอยู่ในเกรด A เกรด B แต่ว่าบอลเยาวชนเนี่ยมันไม่ใช่และอัฟกานิสถานเนี่ยในรอบคัดเลือกนะครับเป็นแชมป์กลุ่มยิงคู่ต่อสู้23ประตูเอาเป็นว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับทีมชาติไทยไม่ว่าจะเล่นดีไม่ดียังไง ขอให้เราเก็บอย่างน้อย4แต้มไว้ก่อนอันนี้ขั้นต่ำนะ4แต้มอาจจะมีโอกาสในการหลุดเป็นที่2ในการเข้าสู่รอบ8ทีมได้แต่ถ้าเกิดได้ 5-6 คะแนนเนี่ยอันนี้ลอยลำนะครับมีโอกาสที่จะการันตีอย่างน้อยเนี่ยเป็นที่2ของกลุ่มแน่นอนดังนั้นอย่าไปมองว่ากดดันนะครับถึงแม้ว่ารอบสุดท้าย16ทีมเขาจะเอา8ทีมคือตัด 50% ครึ่งนึงแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ไปแล้วเราสู้เต็มที่เราเตรียมงานขนาดนี้เราจะได้รู้ว่าเราบกพร่องตรงไหนแล้วค่อยมาเปลี่ยนแปลงเพื่อสู้ใหม่แต่ครั้งต่อไปก็ต้องเดินหน้าทำทีมเหมือนเดิมแต่อันนี้อาจจะพูดไกลไปหน่อยนะครับเอาครั้งนี้แหละเราก็อยากเห็นเด็กไทยทุกคนทำความฝันให้กับแฟนฟุตบอลไทยว่าเราจะได้กลับไปฟุตบอลเยาวชนโลกส่วนแผนในการเตรียมทีมเราได้ทราบมานะครับ15 กุมภาพันธ์นี้การเก็บตัวจะเกิดขึ้นแล้วทีมชาติไทยจะได้นักเตะลูกครึ่งอย่างซิวาแม็กเซสจากอะคาเดมี่ของแมนยูรวมถึงไคลอจากอะคาเดมี่ของนอตติงแฮมฟอเรสต์จากพรีเมียร์ลีกทั้งคู่นะครับมาสมทบกับทีมเดี๋ยวผมจะพยายามหาโอกาสเข้าไปที่แคมป์เพื่อดูข้อมูลของน้องๆว่าเป็นยังไงบ้างคืออยากเห็นในคลิปเนี่ยแม็กเซสเนี่ยโอ้โหวิ่งเร็วมากนะครับเพราะว่าในสมัยเยาวชนเนี่ยเขาเป็นนักวิ่งก็คือจะได้โควต้าเป็นนักกีฬากรีฑาแต่เจ้าตัวเลือกมาเล่นฟุตบอลเพราะว่าตอนวิ่ง100 เมตรสถิติเนี่ย10 กว่าวิเนี่ยมันคือเกรดทีมชาติของบ้านเรานะครับที่จะคว้าพวกเหรียญทองซีเกมด้วยซ้ำไปคือถ้าไปเอาดีแต่ด้านกรีฑาเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นแชมป์เยาวชนโลกได้เลยแต่พอมาเล่นฟุตบอลเนี่ยแสดงว่าทักษะเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันถึงได้อยู่ในอะคาเดมี่ของแมนยูเอาเป็นว่าดูจากการวิ่งในลู่เนี่ยผมบอกเลยนะยิงผ่านมือโอนาน่าสบายเผลอๆเลี้ยงเข้าโกด้วยแต่น่าสนใจครับอยากไปดูด้วยตาตัวเองว่าเวลาลงทีมการฝึกซ้อมของเยาวชนที่อยู่ระดับพรีเมียร์ลีกเนี่ยพอมาเล่นกับเด็กไทยแล้วมันจะมีความห่างหรือว่าเซนส์บอลมันทันกันไหมเพราะว่าผมยังเชื่อนะว่าเด็กอายุ 15-17 บ้านเราเนี่ยมันอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อว่าจะเก่งหรือไม่เก่งถ้าเกิดเด็กชุดนี้ไปต่อได้แสดงว่าเรากำลังจะมีขุมกำลังใหม่เพื่อมองถึงฟุตบอลโลกในอนาคตขณะที่การซ้อมในวันแรกเนี่ยตัวอาจจะมาไม่ครบนะครับแต่เหมือนสตาฟเขาก็วางแผนไปแล้วคือเรื่องของกรมพละศึกษาที่ตอนแรกจะจบวันที่15เนี่ยสรุปวันที่15เนี่ยเขาก็ติดแข่งบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ที่สนามศุภก็เลยมีการเลื่อนนัดชิงไปเตะวันที่18กุมภาพันธ์เด็กเลยอาจจะเข้าแคมป์ทีมชาติช้ากว่าเดิม3วันซึ่งก็โอเคนะครับดีกว่าไม่ได้ปรับโปรแกรมกันไม่อย่างนั้นเนี่ยแผนในการเตรียมงานอาจจะแย่กว่านี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาขอเลื่อนโปรแกรมกับกรมพละเนี่ยเพราะอยากจะไปที่ซาอุดิอาระเบียให้เร็วที่สุดและก็ก่อนถึงซาอุเนี่ยไหนๆไปเซ็น MOU กับกาตาร์แล้วก็ Aspire Academy ก็จะมีการเดินทางไปเก็บตัวประมาณ 1-2 อาทิตย์แล้วก็มีอุ่นเครื่องเอาเป็นว่านี่คือการเตรียมทีมที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมทำข่าวฟุตบอลมานะครับถ้าไม่นับสมัยอดีตที่เราไม่ได้มีลีกอาชีพตอนนั้นเนี่ยเด็กเก็บตัวเป็นเดือนแต่อันเนี้ยเด็กแต่ละคนเริ่มมี Academy มีต้นสังกัดของตัวเองการมาทำแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายและก็หวังว่าโปรแกรมอุ่นเครื่องหลังจากนี้ถ้าผมรู้ว่าเจอใครเนี่ยเดี๋ยวจะมาประเมินได้เลยนะครับว่าคู่แข่งที่เราเจอในเกมอุ่นเครื่องเนี่ยมันเป็นคลาสหรือว่าเกรดประมาณไหนเมื่อเทียบกับคู่แข่งในสายจริงๆของเราแล้วเดี๋ยวค่อยดูว่าเราจะมีลุ้นในการเข้ารอบได้สุดๆถึงตรงไหน ส่วนข่าวร้ายของทีมชาติไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่หรือว่าชุด U23 เนี่ยผมว่าคงอยู่ที่ภาพนี้ครับเฟลิกซ์ พาสเคกองกลางลูกครึ่งไทยเยอรมันปัจจุบันเล่นกับทีมสำรองของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีโอกาสไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่มาแล้วแต่น้องเกิดอาการบาดเจ็บอย่างหนักที่หัวเข่าจนต้องผ่าตัดและก็การเจ็บลักษณะนี้นะครับช่วงระยะเวลาในการรักษาขั้นต่ำ 6-8 เดือนก็ขึ้นอยู่กับว่าร่างกายจะฟื้นตัวได้เร็วแค่ไหนเท่าที่ทราบมาเนี่ยทางสมาคมมีแผนนะครับที่จะดึงน้องมาเล่นอยู่ 23 แต่ว่าพอเจ็บยาวแบบนี้เนี่ยก็เสียโอกาสกันทั้งสองฝ่ายแล้วตัวน้องเองเนี่ยมีใจจะมาเล่นให้กับทีมชาติไทยด้วยเพราะว่าโอกาสจะไปเล่นฝั่งเยอรมันเนี่ยมันยากแล้วแต่ด้วยฝีเท้าก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับไม่งั้นเนี่ยคงไม่ได้สัญญาที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยยอมไปดึงตัวมาเอาว่าตอนนี้ขอให้น้องหายไวๆแล้วก็พอหายเจ็บกลับมาขอให้ร่างกายกลับมาสมบูรณ์และพัฒนาตัวเองได้อีกไม่กระทบกับเส้นทางการค้าแข้งในระยะยาวและพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยก็ค่อยมาร่วมทีมช้างศึกในอนาคตแล้วกันปิดท้ายนะครับที่ศึก ONE Championship หรือว่า ONE 170 ที่จะชกกันในเย็นวันนี้นะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีก็เป็นศึกใหญ่ต้นปีของ ONE ที่วางโปรแกรมเอาไว้นะครับนานๆทีจะจัดที่ Impact Arena และกระแสมวยไทยในบ้านเราเนี่ยมันจุดติดแล้วนะครับโดยคู่เอกเนี่ยทุกคนรอคอยครับการกลับมาเจอกันของตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมแชมป์โลกมวยไทยรุ่นฟลายเวทที่ป้องกันเข็มขัดครั้งนี้เป็นครั้งที่4แล้วนะครับกับคู่ปรับเก่าคือซูเปอร์บอนที่ตอนนี้ใช้สังกัดตัวเองแล้วนะครับหลังจากเปิดยิมมาสักพักใหญ่ก็ใช้สังกัดว่าซูเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์และก็ล่าสุดได้รับข่าวดีด้วยได้สถาปนาเป็นแชมป์โลก ONE ตัวจริงของคิกบ็อกซิ่งในรุ่นเฟเธอร์เวทหลังจากที่ชิงกิตอาราซอฟเนี่ยมีปัญหากับ ONE นะครับไม่ยอมชกแล้วก็โดนปลดจากแชมป์เป็นที่เรียบร้อยซูเปอร์บอนก็เป็นแชมป์เฉพาะกาลก็เลื่อนขั้นขึ้นมาเป็นแชมป์จริงเมื่อวานก็มีการชั่งน้ำหนักไปแล้วนะครับแล้วก็ในช่วงเย็นเนี่ยก็มีบรรยากาศการ face to face หรือว่าการเผชิญหน้ากันของทุกๆคู่นะครับแล้วทั้งหมด12คู่เนี่ยน่าดูตั้งแต่คู่แรกจนถึงคู่เอกนำรายการเลยคือเขาประกบคู่แล้วก็สร้าง story ได้ดีมากๆนะครับใครได้ไปที่ Impact Arena คงอยู่ในบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมใครมีบัตรอย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันตอนแรกเนี่ยผมว่าจะไปแต่หาบัตรไม่ได้ครับก็เลยต้องไปดูบอลแล้วเดี๋ยวจะรีบกลับมาเปิดหน้าจอติดตามดูการถ่ายทอดสดในทุกๆคู่อย่างแน่นอนแล้ว3คู่หลังสุดเนี่ยมีเข็มขัดแชมป์โลกเป็นเดิมพันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นนิโคคาริโรเจอนาบิลอานานฟาบิซิโออันดราเดเจอกับทางกวนวอนอิลจากเกาหลีเนี่ยก็เป็นบราซิลเกาหลีที่เป็นนักสู้ที่ยืนต่อยได้ดีนะครับเกม striking ดุดันทั้งคู่เกมนอนเนี่ยไม่ให้จุดขายก็เหมือนกับดูมวยนั่นแหละครับสำหรับการชิงแชมป์ของคู่รองส่วนคู่เอกก็พูดถึงละเอียดหน่อยละกันนะครับตะวันฉายกับทางซูเปอร์บอลเนี่ยผมว่าใครดูภาคแรกก็จะเห็นนะครับว่าจุดเปลี่ยนมันคือยก4ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเหมือนซูเปอร์บอลรู้ว่า3ยกคะแนนตัวเองตามหลังก็ต้องเป็นฝ่ายเดินพอเดินเนี่ยไปเข้าทางลูกถีบของตะวันฉายซึ่งการถีบเนี่ยมันเป็นอาวุธเดียวนะครับที่มันกันไม่ได้เพราะว่าการถีบมันเป็นการถีบในแนวดิ่งหรือว่าการโจมตีทางลึกขณะที่การต่อยเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นการโจมตีทางกว้างถึงแม้จะมีหมัดแยบหรือว่าหมัดตรงเนี่ยแต่การหลบหลีกมันจะง่ายกว่าการถีบแล้วตะวันฉายเนี่ยมีจุดเด่นในลูกนี้แต่ว่าซูเปอร์บอลไปโดนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้กังวลนะครับจากการให้สัมภาษณ์เพราะว่าเราก็เห็นอยู่แล้วว่าพอมันต้องเดินเนี่ยเขาไม่ได้สนใจลูกถีบอยู่แล้วครับโดนก็เป็นโดนเพื่อจะเข้าระยะประชิดให้ได้แต่ถ้าเกิดว่าซูเปอร์บอล นำขึ้นมาเนี่ยสถานการณ์ของตะวันฉายก็มีโอกาสโดนลูกถีบของซูเปอร์บอลเหมือนกันเพราะว่าในคิกบ็อกซิ่งเนี่ยซูเปอร์บอลก็ใช้ลูกถีบดักคู่ต่อสู้ถึงบอกว่าเกมแต่ละยกเนี่ยมันอยู่ในมือของใครถ้าเกิดว่ายกต่อยกเช่นยก1ตะวันฉายได้ยก2ซูเปอร์บอลยก3เป็นตะวันฉายยก4ซูเปอร์บอลแบบนี้มันพี่ทีน้องทีอยู่แล้วเราจะเห็นเกมที่เข้มข้นแต่ถ้าเกิด2ยกแรกเป็นของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยผมว่ามองถึงเกมยาวได้เลยผมคิดว่าความสดของตะวันฉายยืนครบยกไม่เหนื่อยอันนี้เราเข้าใจแต่ซูเปอร์บอลก็ซ้อมดีที่สุดในชีวิตเหมือนกันในวัย34ต้นปีกับ34ปลายปีเนี่ยมันก็มีผลเหมือนกันนะครับซึ่งผมคิดว่าการชกในไฟต์เนี่ยมันคือไฟต์ที่ดีที่สุดและจะเป็นน้ำผึ้งหยดสุดท้ายของซูเปอร์บอลแล้วที่จะร่างกาย peak เพราะหลังจากนี้มันคือการรักษาคือ stable เพราะว่าอายุเริ่มเยอะเนี่ยมันต้องซ้อมให้หนักขึ้นกินให้ถึงพักผ่อนให้เพียงพอเพราะการฟื้นตัวยังไงก็สู้ตะวันฉายที่มีแต่ความสดไม่ได้เพราะเพิ่ง25เองยังไปได้เยอะผมเลยคิดว่าถ้าเกิดจะสู้สูสีสุดเนี่ยคือไฟนี้แล้วนะครับต่อให้มีภาค3ในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นเดือนไหนก็ตามเนี่ยซูเปอร์บอลก็ไม่น่าจะ peak มากกว่านี้ถ้าจะ peak ไฟนี้ต้องทำให้ได้เลยครับส่วนวิธีการเกมมันจะออกรูปแบบไหนเนี่ยผมว่าไม่ต้องชิงจังหวะอยู่แล้วถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเดินเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้เพราะถ้าเกิดซูเปอร์บอลจะถอยเนี่ยคะแนนก็ไม่มีเนื่องจากเข็มขัดแชมป์โลกอยู่ที่ตะวันฉายเนี่ยยังไงถ้าเกิดว่ามวยเดินเป็นของแชมป์โลกเนี่ยคะแนนมันจะเข้าตามากกว่าเพราะว่าลูกหนักเนี่ยตะวันฉายเอาไป 100% แต่ซูเปอร์บอลเนี่ยมีเทคนิคในการออกอาวุธที่ถูกวิธีแล้วก็หมัดคมเตะคมแต่ไฟที่แล้วเนี่ยเขาอาจจะวางเกมผิดไปคือว่าเขาวางแผนว่าเขาจะรับลูกเตะของตะวันฉายแล้วก็สวนหมัดคราวนี้พอโดนไปโดนมาเนี่ยออกอาการยุบไม่เห็นเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าดักจังหวะ2เนี่ยแล้วสวนได้หรือว่าชิงออกก่อนเหมือนที่โจณัฐวุฒิทำตะวันฉายก็จะเกิดปัญหาเหมือนกันเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคืออาวุธเด็ดเตะซ้ายของตะวันฉายเนี่ยคือออกได้ทุกระยะแล้วออกเร็วมากแต่ถ้าเกิดว่าเตะไม่โดนเนี่ยก็จบเหมือนกันเพราะว่ามีหลายจังหวะนะครับที่เตะแล้ววืดเนี่ยก็โดนโจสวนคือข้อผิดพลาดเนี่ยมันมีทั้งคู่แต่ว่าใครจะไปซ้อมเพื่อปรับแก้ไขแล้วก็สามารถที่จะเอาจุดเด่นของตัวเองเนี่ยมาใช้ในการเก็บอาวุธของคู่ต่อสู้แล้วสวนครับผมว่าจะเป็นจังหวะแบบนี้เว้นแต่ว่าซูเปอร์บอลจะไปพลาดแล้วไปโดนตะวันฉายในช่วง2ยกแรกแบบนี้มีโอกาสไม่ครบยกแต่ถ้าเกิดผ่าน2ยกไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าจะยืนถึง5ยกเหมือนไฟที่แล้วแต่น่าจะมันกว่าภาคแรกแน่นอนแล้วก็ยังยืนยันนะครับว่าถ้าจบแบบครบยกไม่ว่าจะยกมือฝั่งใครภาค3มีแน่นอนแต่ถ้าเกิดซูเปอร์บอลแพ้ขาดเส้นทางของตะวันฉายก็จะกลับมารุ่งอีกครั้งหนึ่งแล้วอาจจะไปแก้มือกับโจให้แฟนมวยหายคาใจจากนั้นค่อยไปลุยในเส้นทางของคิกบ็อกซิ่งยาวๆคือเอาจริงเนี่ยมันก็เหมือนเกมถูกเขียนบทได้หมดแล้วนะครับแต่สถานการณ์จริงเนี่ยย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าผลการแข่งขันออกมายังไงเนี่ยอย่าไปลงที่ตัวนักมวยเลยครับนักมวยไม่สามารถจะไปสั่งกรรมการได้ปล่อยให้นักกีฬาเขาได้ทำหน้าที่ของเขาเต็มที่ชกดีไม่ดีเนี่ยผมว่าเขารู้กับใจนะครับว่าไฟที่แล้วเขาดีกว่าหรือเขาเป็นรองถ้าผลคะแนนไม่ถูกใจเราเนี่ยให้เน้นย้ำไปเลยว่าให้เป็นลงที่ผู้ตัดสินเป็นหลักส่วนรายละเอียดในแต่ละคู่เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้สรุปให้ฟังหลังจากจบเกมไฟนี้แล้วกันนะครับผมก็จะมารีวิวให้พวกเราได้ฟังกันแบบเต็มๆเลยว่าแต่ละคู่เนี่ยใช้เทคนิคแบบไหนในการเอาชนะซึ่งกันและกันก็ช่วยกันดูหน่อยนะครับนานๆทีจะเล่าเรื่องมวยให้พวกเราได้ฟังกันผสมกับฟุตบอลเพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับแฟนๆใน channel ของผมด้วยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับฝากสมาชิกใหม่ที่เพิ่งดูช่องนี้นะครับกดติดตามด้วยนะครับ YouTube Facebook TikTok ชื่อเดียวกันเจวรปัฐ search ได้เลยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ